ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นขาดลงพื้นที่ตรวจติดตามการดําเนินงานโครงการจัดทําฝายชะลอน้ําเพื่อเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์ภัยแล้งและฝนทิ้งช่วงค่ะนายไกรสอนกองฉลาดค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่อําเภอพลอําเภอโนนศิลาและอําเภอบ้านแฮดตรวจติดตามการดําเนินงานโครงการจัดทําฝายชะลอน้ําเพื่อเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์ภัยแล้งและฝนทิ้งช่วงนะคะในปี2566ค่ะ นายไกรสอนกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะคะก็ได้บอกว่าภาพรวมน้ําในอ่างเก็บน้ําขนาดใหญ่เนี่ยโดยเฉพาะในเขื่อนอุบลรัฐค่ะยังอยู่ในเกณฑ์ที่เยอะประมาณ60%สิบเปตขนาดความจุเลยค่ะซึ่งอ่างขนาดกลางแล้วก็ขนาดเล็กในพื้นที่ชลประทานเนี่ยมีปริมาณ67%อของความจุค,ค่ะภาพรวมของจังหวัดขอนแก่นเนี่ยขณะนี้ยังไม่แล้งค่ะน้องหนูดีทั้งนี้ก็มีการสร้างฝายชะลอน้ําเป็นการบริหารจัดการาน้ําจากธรรมชาติที่ทําให้มี พื้นที่มีน้ำใช้หากว่าช่วงที่น้ำไหลแรงเนี่ยก็จะสามารถชะลอการไหลของน้ำให้ช้าลงได้แล้วก็จะมีการเก็บตะกอนไม่ให้ไหลลงไปทับถมน้ำตอนล่างแล้วก็ทำให้พี่น้องประชาชน,นได้รับประโยชน์สูงสุดค่ะนี่ก็ต้องเตรียมความพร้อมไว้เลยนะคะเพราะ,ะว่าเดี๋ยวจะเข้าสู่ช่วงแรงนะคะแล้วก็เดี๋ยวฝนทิ้งช่วงด้วยนะคะ,คะต้องเตรียมไว้ก่อนเลยค่ะ